สวัสดีค่ะ ยายหวีกินแซบอร่อยนัวค่ะ มื้อนี้ยายสิพามากิน น้องปีใหม่สวัสดีแล้วบ่คะ
สวัสดีค่ะ
น้องหยังคะ
น้องปีใหม่ค่ะ
มื้อนี้ยายสิพามากินแกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเข็ม แล้วก็ใส่อันหมึกอื้อค่ะ ฟักทองนั่นล่ะค่ะ หน่อไม้ใหม่ๆ กินยามบ่าย <laughs> บ่ายก็โอ้ย ฝูงบินต่ำ มาค่ะ มากินนำกัน ผักเฮาก็มีผักพายนี่ พี่น้องเคยกินอยู่บ่ผักพาย แล้วก็อันผักก้านจอง หมากลิ้นไม้ หมากลิ้นฟ้าล่ะค่ะ มีแค่นี้ แล้วก็บักกะถิน แคบหมูค่ะ เอาน้องไม้จัด ลองดูค่ะ กินได้บ่
กินได้
เออ กินได้ อย่าเฮ็ดเหี่ยใส่แม่เด้อนี่ ให้มันตรงอันนี้เด้อลูกเด้อ ตรงจานน่ะ ลองเบิ่ง เห็ดเข็มนี่ กินเห็ดเด้อลูกเด้อ มันตำหยัง เอาล่ะ ข้าวฮ้อนๆ ลืมบอก
แม่เอาข้าวมา
ค่ะ
ค่ะ
เอาน้องปีใหม่กินเบิดนี่ พาน้องไปเล่นวัดนี่ มันคือเป็นเน่าๆ อ่ะ อ้า กินบ่ได้ซั่น หมากลิ้นฟ้าเน่า เอาซุมมื้อนี้ก็ได้ ตอนผักพายตัวนี้ลวก ผักกัน อิหยังก็ผักกันจอง ตัวผักพายก็ตระกูลเดียวกัน ธรรมดาเพิ่นก็เอิ้นผักพายน้อย ผักพายใหญ่กับอันผักอันนี้ พี่น้อง คำใหญ่ๆ
แม่ เห็ดมันเอาไปเลย
หยิบเอาเลยลูก อ่ะ หยิบเอา ใส่ช้อนบ่ได้ก็เอามือเอาลูก
ฮ้อน
ฮ้อนว่าซั่น <laughs> หน่อไม้ฮ้อน หลานฮ้อน เออ เอาใส่จานนี่ลูก เออ จั่งซั่นล่ะ ใส่จานจักหน่อยมันก็เย็นดอก ลมแฮงพัด เย็น แซ่บคักพี่น้อง สิว่าเที่ยงก็บ่แม่น บ่าย ผักปลอดสาร ผักเหลือมื้อ ผักกระถิน แซ่บพี่น้อง แกงใส่ผักขา
แม่เอามือมาเซ็นนะ แม่เอาน้ำมาให้หนู ขอบคุณค่ะ
ถ้าหนูเผ็ดกินบ่ได้ก็อย่ากินเด้อลูกเด้อ กินแคบหมูก็ได้ ลมพัดพักพาย ครับก่อน เด้อพี่น้องลูกหลาน ผู้ไปทำงานกรุงเทพกรุงไทยก็ได้ค่ะ
แถมติดแถวหนู น่ะมันติดแถวหนู
จึงก็เอาออก
เอาออกละ
มืออือกันมันดี
แม่พักยัง
ผักพายเขากินบ่ได้หรอกมันขม ผักพายก็ผัก กั้นจอง ลมพัด มาแกงหน่อไม้นำกันพี่น้อง ลูกหลาน อยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่นอกอยู่หน้าทางใดก็ได้มากินนำกันเด้อ หลายคักว่ามันกินซอยยายกินบ่เบิดเลยนี่ ผักก็เฮ็ดเอา ผักพายกับขมนี่ที่อยากกินเข้าไปมันกลืนแล้วออกหวานๆ
นี่ค่ะ
นัวดีคัก น้ำปลาแดก กุนอ้วรั่วเลย เฮ็ดแต่เช้าๆหุ่นหาหน่อไม้มา <laughs> จนว่ายังเลยกิน พอดีหิวข้าวพอดีแซ่บ
ไอ้มาในกล่องจันอยู่บ่ ดูกูถือ
อื้อก็มันดีเนาะ มากูเทื่อเขียวเหงาๆ บาดนี้มาเทื่อนี้ล่มเลยพี่น้องเอ้ยนะ อันนั้น เข้าหั่น ใกล้สิพอเกี่ยวแล้ว สองสามมื้อคือสิพอเกี่ยว
7 นาที
ลมพัดลงเลยครับ เดี๋ยวลูกก็บ่เห็นเลยเนี่ย แซ่บบ่ลูก
ค่ะ ค่ะ
เอาคำเขาใส่กับแคบหมูแล้วเอาก็เห็ดใส่ เก่งเลยเว้ย เก่งก็เก่ง โอ้ย เสียงรถไผเนาะ
แม่เอาหนังมาหนูหน่อย
ฮะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ขมขนาดอันผักไผ่ กินกับตุกเล็กแนวนี่ เอานี่ผักแม่อันนี้แม่เอาให้ อ่ะหนูอ่ะ ที่กินอยู่นี่มันจะมาห่อนลูก
แม่รู้บ่
บอกว่าเอาก็ไปหันละลูกอีลาบ่อยากบอก น่าก็เบิดหนาหน่อไม้ได้กินหน่อไม้อันนั้นนะมัน หน่อไม้ถุง แซ่บคัก ไปหาเองแกงเองกินเอง เอาตัวนี้มันจังอ่อน พี่น้อง ข้าวเบิดบักหลาย
เนาะ
แซ่บคัก เอ้า ใกล้แล้วล่ะ เบิดข้าวเคิ่งสิบ แล้วจกน้ำเด้อลูก อิ่มเลยพี่น้อง ก่อนสิจากไป ยายขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง ลูกๆ หลานๆ ให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ ถืกหวยรางวัลที่ 1 โชคๆ หมานๆ เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายหวีกินแซบอร่อยนัวเด้อค่ะ กดกระดิ่งติดตามให้นำแน่ค่ะ สวัสดีค่ะ